Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel สำหรับค่ำคืนนี้โยจะพาทุกคนไปกินอาหารอิตาเลียนที่อร่อยที่สุดในตัวเมืองภูเก็ตทาวน์เราขับรถจากโรงแรม The Westin สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็ถึงในตัวเมืองภูเก็ตทาวน์แล้วค่ะ ร้านอาหารที่เราจะไปอยู่ที่ถนนพังงา ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถนนพังงา เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้โยก็กำลังเดินไปที่ร้านอาหาร Surf and Turf นะคะทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว ไปกันเลย พิกัดร้านหาง่ายมาก อยู่ใกล้ๆธนาคารชาร์เตอร์แบงก์หรือแลนด์มาร์คในตัวเมืองภูเก็ตทาวน์โอเค ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ Surf and Turf เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันดีกว่า หิวแล้วอะโยสั่งเมนูอาหารเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ โยต้องขออนุญาตดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อน
ฮ่า
มาแล้วเมนูจานแรก เชฟ สลัด ทีเด็ดคือน้ำสลัด อร่อยมากๆค่ะทุกคน โยชอบมากๆเลยเมนูนี้ เชฟ สลัด อร่อยจริงๆ
อืมอร่อยมาก
ส่วนจานนี้ก็คือหอยเชลล์และก็ตัวนี้ก็จะเป็น Surf and Turf ทาโก้ และก็ปลาย่าง จานนี้ก็จะเป็นตับไก่ค่ะทุกคน กินคู่กับขนมปังร้อนๆ เข้ากันได้อย่างลงตัว และที่สำคัญนี่ก็คือเมนูเด็ดของโยเองสเต็กเนื้อออสเตรเลีย แบบ medium rare ว้าว อืม อืม ว้าว อาหารอร่อยทุกจานเลยค่ะทุกคน อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ อาหารสไตล์อิตาเลียน อร่อยที่สุดในตัวเมืองภูเก็ตทาวน์และก็ที่สำคัญ อืม ว้าว the best restaurant in Phuket Town ค่ะ ชอบมาก ๆ เลยรสชาติ อืม perfect perfect ที่สุด อร่อยมาก ๆ อร่อยทุกจานเลย แล้วก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมจองโต๊ะล่วงหน้าก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ